ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องจุกผู้ทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้เจนุชพารวยกะ สิพาต่อสายสัมภาษณ์นะคะ ไปหาเซียนดังค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าเป็นประจำค่ะในงวดนี้จะเป็นตัวใด กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กด subscribe ทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปฟังนำกันนะคะ กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้เจนุชพารวยสิพาโทรสัมภาษณ์เซียนไก่นะคะสุรินทร์เขาเป็นประจำค่ะ เซียนสูตรคำนวณนะคะงวดที่แล้วก็เขาศูนย์หกค่ะงวดนี้มาติดตามต่อเป็นแนวทาง เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องนำเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆจากทางช่อง ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางค่ะ การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมคือเก่าค่ะเซียนคำนวณนะคะ เลขเพิ่นเข่าดูเข่าแม่นค่ะ งวดนี้ ก็สิได้ต่อสายเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นอยู่สุรินทร์เนาะสิได้ต่อสายสัมภาษณ์นะคะ ค่ะ เอฟ ซี ก็เตรียมกระดาษเตรียมปากกาจดไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่ไกลเฮาก็สัมภาษณ์เอาเป็นเสียงดังทางสุรินทร์เนาะค่ะ ค่ะงวดนี้จะเป็นตัวใดเดี๋ยวแอดขออนุญาตต่อสายแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะแอดก็ ขออนุญาตต่อสายเนาะค่ะ เพิ่นอยู่ไกลค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าก็ได้ต่อสายสัมภาษณ์เอา ค่ะเมื่อเมื่อนั้นเพิ่นก็ติดงาน เมื่อนี้ก็ว่างพอดีค่ะมาฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีเซียนไก่ค่ะ
นี่ครับ
<laughs> ค่ะบ่ได้คุยกันจักเที่ยเนาะค่ะโทรไปแต่เซียนไก่กำลังยากตลอด
ครับ
ตอนนี้ก็ว่างแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ เซียนได้คำนวณแล้วเหรอบ่จ้า
คำนวณแล้วเรียบร้อยละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันงวดนี้สามตัวบน ส่วนมากเขาเลขบนเนาะค่ะ ตัดเลนเนาะค่ะ
นะ เรียกคือว่าต้องตัด
ค่ะ
ผมจะให้ตุ๊ด
ค่ะบัดนี้ก็ จะเป็นสามตัวบนเนาะค่ะ
เลขผมไม่ต้องตัดเลยนะ
ฮะ
ก็ต้องตัด
เอาเลยบ่ค่ะ
ครับ ผมจับคู่
<laughs>
ข้างบน
จ้า
ข้างบนสี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า ค่ะ
หนึ่งสี่เก้าตัวโต๊ด
โอ้ ตูดให้พร้อมหนึ่งสี่เก้า
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ยังกองสี่หนึ่งเก้าอันนั้นเป็นตัวตรง
ค่ะ
อ้าว
แล้วก็หนึ่งสี่เก้า
เป็นตัวตรง
เป็นตัวตรง
ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เก้าเป็นตัวโต๊ด
ค่ะ
อ้าวเอาล่าง
ล่างค่ะ
ล่างเจ็ดหนึ่ง
ล่างเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
กันไว้แปดสี่ตัวเดียว
แปดสี่
ตัวกันบ่ต้องกลับ
อืม มาแบบบ่ต้องกลับ
อ้าวตัวกัน
ค่ะ คันแม่น เอฟ ซี อยากกลับก็กลับไว้หน่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับก็แล้วแต่ขึ้น
ค่ะ
คนนี้คนนี้มีมันเด่นมันเด่นหนึ่งคนนี้
เด่นหนึ่งหนึ่งเด่นนี่คือเลขวิ่งบ่ค่ะ
บ่มันเด่นหนึ่งมันเด่นหนึ่งมันก็สิเป็นหนึ่งเก้าจังสี่เจ็ดหนึ่งจังสี่หนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ลูกที่แล้วผมไม่ได้ให้เนาะสามตัวบนแต่มันเด่นศูนย์มาให้ศูนย์หนึ่งหกผมไม่ได้
ค่ะ อืม
เด่นศูนย์ไปออกศูนย์หนึ่งให้เด่นงวดที่แล้วมาให้ศูนย์หนึ่งหก
ค่ะ ค่ะ
มันออกหนึ่งศูนย์หกถ้ามาผิดก็โตตุนงวดนี้ข้างบนน่ะหนึ่งสี่เก้าตัวโต๊ด
ค่ะ ค่ะ
สี่หนึ่งเก้าตัวตรง
ค่ะ ตัวตรงคือเน้นเลยเนาะค่ะเนาะหนึ่งสี่หนึ่งเก้านี่เนาะ
ครับตัวเน้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าวิ่งหนึ่งวิ่งบน
วิ่งหนึ่ง
วิ่งบน
ค่ะหนึ่งหนึ่งนี่จังใดก็ต้องมาสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะ
ครับมามาหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าข้างบนมีหนึ่งข้างล่างก็มีหนึ่งอีกไหม
อืม ค่ะ
ถึงแล้วแหละหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะนี่สิวิ่งเจ็ดก็ได้ล่าง
ล่างวิ่งเจ็ด
นั่นแหละกันไว้แปดสี่ตัวเดียว
ค่ะ
อ่า ที่ได้งวดที่แล้วผมไม่ได้ให้
อืม
ศูนย์มันให้ศูนย์หนึ่งหกเว้ยเสียดาย
ว่ามันออกแล้วเนาะ
ครับวันนี้ผมให้ตั้งนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่าผมบวกได้ผมบวกได้เจ็ดหกเจ็ดมันเป็นเก้าได้โอ้หกมันเป็นเก้าได้
ค่ะ
กลับหัวเป็นเก้า
ค่ะ
ตัวเดียวคือเป็นหนึ่งเก้าเท่านั้นแหละ
โอ
แต่
้
สี่เก้า
งวดนี้ก็สามตัวบนมีซ้ำนี่บ่ค่ะ
มีเท่านั้นแหละ
โอ้บ่หลายเนาะค่ะเนาะ
ครับบ่หลายเลขตัวเดียวแต่ว่าผมให้โต๊ะเท่านั้นแหละ
ค่ะ ตีก็บ่ละบ่หลายตัวทั้งบ้านนี่ก็ซ่าเบิดบ้านเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะงวดนี้เซียนไก่มั่นใจบ่ค่ะ
โอ้มั่นใจผมบ่ได้เปลี่ยนนะเด้ผมมั่นใจเลยแหละ
<laughs> มาแท้ๆเนาะค่ะงวดนี้เนาะ
ผมมั่นใจเพราะว่าผมบวกได้ผมบวกได้เจ็ดหกน่ะหกมันสี่เอาหัวลงล่างเป็นเก้าเป็นเก้า
คือมีเจ็ดมีเจ็ดหกนำบ่ค่ะ
ไอ้วัน ไอ้ ครับพอเอาบวกกัน
โอ
เอาศูนย์หกบวกเจ็ดศูนย์ก็กัดเจ็ดหก
้ ค่ะ
นั่นแหละเจ็ดมันคือว่าเจ็ดหลักเจ็ดมันจะเป็นหนึ่งหกมันจะเป็นเก้ามันเป็นหนึ่งเก้า
อืม
มันก็เหมือนในบวกได้หนึ่งหนึ่งเก้าน่ะมันออกศูนย์หกน่ะ
อืม ค่ะ
เออมันออกหกหกมันออกหกหกอย่างนั้นก็เก้าศูนย์หกหรือหกหกศูนย์นั่นแหละได้บวกได้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าขึ้นเป็นหกจ่อยโอ้ยค่อยไปเอาศูนย์ห้า
ค่ะ บางหันมัน
เก้าเป็นหก
บางหันมันออกตัวเก้าหนึ่งศูนย์หกเนาะค่ะ
งวดนี้บวกได้บวกได้เจ็ดหกน่ะ
ค่ะ
คือว่ากลับหัวลงล่างเป็นเก้าถ้าเจ็ดจะเป็นหนึ่งตัวเน้นคือหนึ่งเก้าตัวโต๊ดหนึ่งสี่เก้า
อืม
มีเท่านั้นแหละ
ค่ะ
แล้วเจ็ดเก้านี่เอาไหมครับ
เจ็ดเก้าไม่เอาครับเพราะล่างมันอยู่ข้างล่างมีเจ็ด
เจ็ดเก้า โอ้โห
โอ
เก้าบนบ้นเจ็ดเก้าไม่ได้เพราะเพราะว่าล่างมันอยู่เพราะล่างล่างมันมีเจ็ดเก้าอยู่บนเพราะเจ็ดเก้าไม่ได้
โอ
โอ้ครับผมไม่ได้ไม่มาด้วยกัน
้ค่ะไม่ได้
คนละสูตรกันครับผมมันคนละสูตร
เนาะ
ค่ะ
ล่างมีหนึ่งมันต้องเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเท่านั้นแหละ กันไว้ตัวเดียวแปดสี่
ค่ะ กันไว้แปดสี่
ครับ
ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขและแนวทางนะคะ ของเซียนไก่แคปหน้าจอไว้ วิ่งหนึ่งบนค่ะ สี่หนึ่งเก้า หนึ่งสี่เก้า ค่ะ ล่างจะมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ ตัวรองแปดสี่นะคะ เด่นมาหนึ่งเก้าค่ะ วิ่งล่างเจ็ดนะคะ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ โทรสัมภาษณ์ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเพิ่นก็ยากเนาะ กลางเว้นก็ได้ แอดก็โทรเอายามมื้อแลงค่ะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อจะบ่พลาดแนวทางกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะเด้อ จังใดก็ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนค่ะ